ต่อต่อจ้ะพี่น้องโอ้ย เอาพอเฮ็ดเถา เพิ่นเพิ่นขึ้นโค่นละนะจ้ะนี่ละ เห็ดเพาะด้วยจ้ะนี่ เพาะฝ่าย ไปเลือกเอา อันใดอัน เป็นยังอ่อนอยู่เฮาก็กินเนาะ อันใดเพิ่นแก่แล้วเฮาก็ไปหว่านใส่หน้าเฮา หว่านใส่แถวบริเวณหน้าเฮา ปีหน้าเฮาจังบ่ได้มาเก็บไก่พี่น้องเอ้ย จ้ะ โอ้ย สิโอ้ยใส่อีหยังเด้โอ้ย โอ้ยก็โอ้ยก็โอ้ย โอ้ย จะหัวจะคล้องได้เนาะ ทนจะสิโอย นะ ยังบ่เฒ่าได้จ้ะนี่แกะกับเพ้นเนื้อขาวๆอยู่จ้ะนี่ กินได้โอ้ยไปปาดอีกแล้ว ไปเห็ดนี่เจ็บปวดเด้โอ้ยโอ้ยอยู่ในป่าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ป่าเด้อจ้ะนี่ ป่าคักๆ ป่าคักคักป่าคักคัก อืม ว่าสิมามึงงัว เฮียนงัวเนาะ น้องงัวกัน ให้หาละปานนี่ ตั้งแต่พ่องัวอยู่จ้ะ พ่อเฮ็ดก่อน โอ้ย นี่ละพี่น้อง โอ้ย ข้ามไปมองใดก็เจอ ในข้าพเจ้าห้องเพลงหยัง ฮอดอืม อืม โอ้ย เบิดความสิเว้าพี่น้อง นี่แต่เฮ็ดพูนะ โอ้ย สวไปทางไหนก็ได้ นี่ กองอยู่จุนโพนนี่ พี่น้องเก็บมาได้ ฮอดอลังการ ฝนอย่าบอกได้ว่าฝนสิมาอีก รถกระเปียกฝนบ่ได้อีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แต่แนว สิได้เป็นพญากะ เข้าห้องน้ำบ่ จะเห็นเพิ่นเนาะ ดีพี่น้อง นี่ข้างหลังนี่ เป็นโพนเป็นเพนอยู่ เก็บไว้ข้างกันนี่ ห้อยแตกคนนี่ แม่นเบิดจ้ะ เห็ดเพาะเห็ดเพาะนะคะ เก็บเห็ดเพาะ คลิปที่เท่าไดล่ะ คลิปที่สามบ่ ติดต่อกันนะพี่น้อง เฮ็ดเป็นสันๆเอาท่านเอาหญ้าร้ายพี่น้องก็ ตาร้ายขาดเมืองว่าสัน นี่อยากเห็นความอลังการของเพิ่น ความอลังการของเห็ดเผาะนะคะนี่ยังไม่รวมกองแรกนะคะเดี๋ยวจะเอาไปรวมกองแรกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูจ้ะ อ้าพี่น้องมาเมืองซอยข่อย กองเห็ดเผาะได้จ้ะนี่ <laughs> ห้อยเพิ่นแตก ว้าดอยู่ข้างๆพี่แตกพยุพยะอยู่พี่ พี่ พี่ก็มีพี่น้อง ว้าดพี่แต่เห็ดเผาะได้นี่ กองเห็ดเผาะคักๆได้นี่จ้ะ กองพะเนินเพิ่นถึกอยู่นี่ ว้าด จักสิห้องเพลงอีหยังล่ะพี่น้องเพิ่นเฒ่าจนขึ้นโค่นเนาะ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายเลย มาบ่พอเพิ่นบางที เฒ่าทิ่มเบิด ขึ้นโค่นมีแต่ ดอกใหญ่ๆ เห็ดเพาะฝ่ายด้วยจ้ะ โอ้ยออกมาได้อยากห้องไห้เด้ มาบ่ทันเพิ่น เฒ่าเบิดล่ะ น่ะ โอ้ ปวดผู้ ดอกหน่อยเพิ่นก็มีอยู่เด้จะแต่เพิ่นหังเฒ่า เข้าทะเลเกียชลา นะ แต่เห็ดเพาะเด้จ้ะ ฉันบ่จักสิห้องเพลงหยังก็จ้ะ กองจนโพนบางทีกองเดียวได้จ้ะนี่ มองเดียวนี่มองเดียวนี่ สูกเดียวนี่ป่ะนะ ควักออกไป เป็นกองกองจ้ะ ให้อ่อนซ่อนน้ำข่อยเนี่ย สูกออกไปเป็นกองกอง ห้อยหนึ่ง นี่ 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 จิ้มเอาจิ้มเอาพี่น้องเอ้ย ต้องหายาก เกิดจุเป็นเปลี่ยน โอ้ย มือเปื่อนกระซัง ขอให้ดิฉันได้เฮ็ดจ้ะ <laughs> ถึงเวลาเปื่อนก็ต้องเปื่อนแล้วเนาะ มาคอยเก็บ ลายมือนางงามบ่ได้แล้ว บ่ได้กินเฮ็ดดอกสิ ห่วงนิ้วมืออยู่หัน <laughs> จมอีกแล้วครับท่าน ได้เวลาจม โอ้ย กองหนึ่งพี่น้องเอ่ย สามกอง จักสิห้องเพลงหยังแล้ว พี่น้อง กองเห็ดเผาะด้วยจ้ะนี่ <laughs> ที่เราเก็บได้นะคะ มีมองเดียวนะคะยังพ่นได้เลาะอีก เอามาให้ได้ชม ความอลังการงานสร้างของเพิ่นพี่น้องว่าเป็นภูเขา ที่เก็บได้นี่จ้ะ กองเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ่ายด้วยจ้ะเดี๋ยวไปล้างออกเดี๋ยวจะให้เมืองอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะ โอ้ยอลังการงานสร้าง เห็ดเผาะเห็ดเผาะจ้ะ นี่จ้าเห็ดเผาะที่เราเก็บได้นะคะ ก็ได้เยอะพอสมควร เอาดินเอาอะไรออกแล้วก็ดอกสวยจ้ะ อืมเห็นบ่จ้ะ สวยงามมากจ้ะ แกงอร่อยอย่าบอกใครเด้อ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเด้จ้ะ <laughs> นี่คือเห็ดเผาะนะจ๊ะ ความภาคภูมิใจจ้ะ มาแล้วค่ะ เมนูของเฮาจ้ะ พี่น้องค่ะ นี่คือแกงเผ็ด แกงเห็ดเผาะนะคะ ไม่ใช่แกงคั่วนะคะ เห็ดเผาะที่เราหามาจ้ะ เอามาแกงเผ็ดใส่หน่อไม้แล้วก็ใส่แกงกะทิอะค่ะ เห็ดเผาะของเรานะคะ รสชาติสีสันแซ่บมากขอบอก อร่อยนะคะ เราต้องดัดแปลงค่ะ ถ้าแกงเป็นเห็ดของเขาเฉยๆ ถ้าจะเป็นแกงเห็ดเผาะเฉยๆอย่างนี้ จะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่าเขาจะเป็นเห็ดที่ออกใกล้ปลายฤดูเนาะ จะรสชาติเขาจะไม่นิ่มนวลเท่าไหร่ เราต้องหาอย่างอื่นมาแกงใส่ แกงเผ็ดเห็ดเผาะของเราจ้า น่าทานมากค่ะ แกงใส่เนื้อไก่แล้วก็ใส่เลือดไก่นิดหน่อยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ มาจ้ะ แกงเผ็ดเห็ดเผาะจ้า มาเด้อจ้ะ